My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว คาดการณ์ราคา iPhone 12 รองรับ 5G ที่ถูกกว่า iPhone 11 วันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลให้ติดตามกันครับ ก่อนอื่นขอคนละ1ไลค์สำหรับคลิปวิดีโอนี้ และกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดิมที Apple ไม่เคยจำหน่าย iPhone หน้าจอ OLED ที่ราคาต่ำกว่า 999 ดอลลาร์สหรัฐตั้งแต่สมัยเปิดตัว iPhone X ออกมาใหม่ๆ เนื่องจากราคา OLED นี่แหละที่มีต้นทุนสูงที่สุดในการทำ iPhone แต่ดูเหมือนว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว จอห์น โพเซอร์ รายงานจากแหล่งที่มาที่เปิดเผยวันเปิดตัว iPhone SE ได้เป๊ะเชะว่า iPhone 12 จะมีราคาเริ่มต้น 649 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าถูกกว่า iPhone 11 ที่เปิดตัวมาในราคา 699 ดอลลาร์สหรัฐ โดย iPhone 12 จะมีทั้งหมด 4 โมเดล มีรายละเอียดเบื้องต้นและราคาดังนี้ iPhone 12 หน้าจอ OLED ขนาด 4.7 นิ้ว กล้องหลัง 2 ตัว รองรับ 5G ราคาเริ่มต้น 649 ดอลลาร์สหรัฐ iPhone 12 หน้าจอ OLED ขนาด 6.1 นิ้ว กล้องหลัง 2 ตัว รองรับ 5G ราคาเริ่มต้น 749 ดอลลาร์สหรัฐ iPhone 12 Pro หน้าจอ OLED 6.1 นิ้ว กล้องหลัง 3 ตัว บวก LiDAR รองรับ 5G ราคาเริ่มต้น 999 ดอลลาร์สหรัฐ iPhone 12 Pro Max หน้าจอ OLED ขนาด 6.7 นิ้ว กล้องหลัง 3 ตัว บวก LiDAR รองรับ 5G ราคาเริ่มต้น 1,099 ดอลลาร์สหรัฐ คาดว่า Apple จะเปิดตัว iPhone 12 ซีรีส์ในเดือนกันยายน วางจำหน่ายช่วงเดือนตุลาคม ถึงพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ครับ ยังไงทาง เอ็มซ่า Channel จะจัดรีวิวให้อีกครั้ง ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปจนจบ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดถูกใจให้สำหรับคลิปวิดีโอที่ท่านชื่นชอบ และฝากกดติดตาม เอ็มซ่า Channel รีวิว เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ